เขาทำไสยศาสตร์ครับ ผมบอกไม่หรอกครับอยู่ที่สมองเราอยู่ที่ตัวเราครับ อยากให้คิดเป็นครับอะไรดีต้องทำอะไรไม่ดีจะไปเชื่อเขาทำเพื่อประเทศไทยทำเพื่อในหลวงครับ
ค่ะ อืมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณปรมัตถ์ด้วยนะคะ
ไอ้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคุณปรมัตถ์เอ่อเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่า
ค่ะ อาจารย์สุทธิจะถามต่อ ค่ะ
ไอ้รัฐบาลนี้มันหลอกใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะผมว่ามันก็เป็นรัฐบาลผีสิ
มันยิ่งกว่าผีครับ
อ๋อผีหลอก
อ้าว
ยังไงทำไมอะคะ
ถ้ายิ่งกว่าผีแล้วมันเป็นอะไร
ค่ะ
ก็ก็แบบเจอผีเนี่ย บางทีเราหนีได้อะมันไม่มีตัวตนน่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่เวลารัฐบาลชุดนั้นเห็นชัดๆว่าผีอ่ะอยู่ในจอ
ค่ะ
อ๋อ
เราหนีก็หนีไม่รอด แล้วดูที่แต่ละคนเนี่ยผม ผมดูสภาพไม่ออกเลยว่ามันผีหรือคนครับ
มันมีผีหลายไปมันมีผีหลายประเภทนะคุณปรมัตถ์ไอ้
มันมีหลายประเภทครับ
ค่ะ
ผีประเภทนี้ก็เรียกผีอะไร
ก็ผมก็ว่านั่นแหละพี่น้องว่านั่นแหละครับ
เอาผีอะไรพี่น้อง
เปรตครับ
ผีอะไรคะ
แล้วเปรตไม่พอนะ
เอาดังๆดังๆหน่อยผีอะไร โอ้ผีเปรต
เปรตและดูดเลือดพี่น้องด้วยครับ
โอ้ ดูดเลือดด้วยนะคะเป็นลิ้นเป็นไรไปเลยอ่ะ
เออ ดูดเลือดด้วย ลิ้นไหลเลยแหละ
ค่ะ
เอ๊ะถ้าคนกรุงเทพไม่มาเนี่ยเราร้องเพลงให้เขาออกมาได้ไหม
ได้ครับ
ร้องเพลงอะไรด
ร้องเพลงีเอาขอมอบดอกไม้ให้คนกรุงเทพได้ไหม
โอ้ อ่าได้ได้ได้
อ่าร้องเพลงอะไรดีคุณปรมัตถ์ถนัดเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงเรียกคนกรุงเทพออกมาได้ไหม
ค่ะ
ขอมอบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าผมก็จะบอกว่า ขอมอบดอกไม้ในสนามหลวง ให้พี่น้องทุกมวลประชา จะอยู่แห่ง
อ่ะเข้าไป
ไหนจะใกล้หรือไกลอยู่สุดขอบฟ้า อยู่ที่ใดอยู่ที่ไหนเล่า บอกให้มาหา เรา เป็นกำลังใจให้เราเป็นกำลังใจให้เราเราต้อนรับคุณเสมอ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดเอา
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
เอาคิวเราหมดหรือยัง
ได้อยู่ค่ะอาจารย์คะ
อ่าได้อยู่
คุณปรมัตถ์สุดยอดขนาดนี้จะให้ลงง่ายๆไม่ได้เลยค่ะอาจารย์อยู่ต่อนะคะ
เอาละ ร้องอ่า อ่าเชิญชวนแล้วก็ยังไม่มา
อ่า ค่ะ
ร้องเพลงแล้วก็ยังไม่มาทีนี้จะทำไงต่อดี
ร้องเพลง
ไม่ครับผมก็ คือ
เอาไงดีเอาไงดี
เอาไง
ยังไงพี่น้องก็ยังอยู่บ้านไม่ได้ครับ
เอา
เพราะทุกวันนี้พี่น้องก็รู้กินข้าวจานหนึ่งวันหนึ่งอ่ะพี่น้องมีร้อยกว่าบาท วันหนึ่งอ่ะพี่น้องไม่พอครับ ผมบอกเลยไงพี่น้องต้องมากระชากยิ่งลักษณ์ให้ออกไปครับ
อ๋อ
แล้วจะดูจะดีครับช่วยกันออกมาเยอะๆครับ
ค่ะ
เอ๊ะถ้าเปิดไปกระชากยิ่งลักษณ์เนี่ยมันจะรุนแรงกับสุภาพสตรีนะ
เออใช
โอ้
เราเราไป่อุ้มเราไปอุ้มออกจากทำเนียบดีไหม
อุ้มเหรอคะ
อุ้มอุ้มอุ้มเหรอครับ
เอาทำไมทำไมไม่ได้
อ่าความเห็นพี่น้องครับ อย่าไปทำเขาครับเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราทำลายสุภาพสตรีครับ
ใช่เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่สุภาพ
แต่แต่ เราพูดง่ายๆคือกระชากลงเนี่ยจบแล้วครับ จะลงยังไงก็ได้ให้เขาลงมานะครับ
เอาจะถามพ่อแม่พี่น้องนะ
ค่ะ
อ่าเรา จะหาวิธีทำยังไงเนี่ย ให้พี่น้องคนกรุงเทพเนี่ยออกมาคุยกับเราเยอะๆเนี่ยเออทำยังไงดี เราต้องช่วยกันคิดนะต้องช่วยกันคิด
ให้ให้ออกมาร่วมกับเราให้ออกมาฟังเรา
อ่ามาร่วมกับเราเงี้ยนะเขาเรียกว่ามีกิจกรรมไงมีกิจกรรม
ออกมาคิดกับเราทำกับเรา
แล้วช่วยกันคิดนะเอาให้มากๆกว่านี้เพราะว่าที่มานั่งตรงนี้ยังไม่พอ
อ๋อ
ค่ะ
นะมันจะได้สนุกคลึกคลื้นนะเพราะว่าน้อยๆเนี่ยมันก็มันเหมือนกับเรามาแสดงดนตรีอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องมีผู้คนผู้ชมเยอะนะผู้ร่วมกิจกรรมเยอะนะคุณประชาเพราะฉะนั้นทำยังไงนะอ่ะคุณปรมัตถ์ลองคิดว่าต่อไปคิดช่วงนี้ไม่ออกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปช่วยกันร่วมรวมหัวกันคิดนะทำยังไงให้พี่น้องเรามามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ฝากเอาไว้ ค่ะฝากไว้ที่คุณปรมัตถ์แล้วก็คนกรุงเทพนะคะทุกคนค่ะว่าเราจะทำยังไงให้พ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพที่เป็นเหมือนเหมือนกับพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะยอมออกมาค่ะส่วนจังหวัดอื่นๆค่ะอาจารย์คะเราก็เดี๋ยวเอาไว้วันอื่นๆเราก็เรียนเชิญขึ้นมานะอาจารย์คะ
ก็ไม่เป็นไร อ่าผมก็จะเชิญชวนเพราะว่าผมมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะอ่าพวกอ่าเขาเรียกว่า อ่าพวกฟันเฟืองนะพวกอาชีวะเนี่ยก็ขอเชิญชวนลูกหลานชาวอาชีวะทั้งหลายทั่วประเทศที่มีจำนวนเป็นล้านๆเนี่ยอย่านั่งเฉยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชาวอาชีวะเนี่ยมีพลังนะครับออกมาช่วยกันกู้ชาติกู้บ้านกู้เมืองนะฮะ ถ้าชาวอาชีวะไม่ออกมาเนี่ยก็จะต้องเป็นหนี้ใช้ไปอีกห้าสิบปีหัวโตเพราะให้รัฐบาลโหลยถ้วยกู้นะฮะก็จะต้องเป็นหนี้เพราะนั้นลูกเด็กเล็กแดงผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยถ้าจะปล่อยให้ลูกหลานเป็นหนี้ต่อไปเนี่ยนะท่านก็จะลำบากเพราะนั้นช่วยกันสนับสนุนนะออกมาตั้งแต่เอาเดินมาตั้งแต่อนุบาลไปถึงมหาวิทยาลัยเลยรวมทั้งพวกอาชีวะด้วยแล้วก็พวกข้าราชการทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องอายนะครับทั้งที่เกษียณแล้วไม่เกษียณเนี่ยกินภาษีราษฎรอยู่ทุกวันเนี่ยออกมาช่วยกันนะครับ เรา เรียกร้องให้ท่านออกมาเพราะว่าท่านเนี่ยมีส่วนเป็นเจ้าของประเทศนะครับ
ค่ะ
อย่านิ่งนอนใจนะเราอยากให้ท่านมาร่วมกับเรานะเราไม่ได้ตำหนิท่านเราอยากเชิญชวนท่านมาสร้างบ้านสร้างเมืองให้มันดีขึ้นอย่าปล่อยให้รัฐบาลผีเปรตนะไอ้พวกอัปรีจันไรทั้งหลายเนี่ยมาโกงบ้านโกงเมืองเนี่ยเราอย่าปล่อยนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกัน ผมไม่รู้ว่าอย่างนี้คุณปรมัตถ์ว่าโอเคไหม
เห็นด้วยไหม
ผมเห็นด้วยครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือดังๆนะคะค่ะคุณปรมัตถ์จะฝากอะไรไหมคะ
ก็ผมก็จะฝากให้ จังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพนะครับมาช่วยคนในกทมเนี่ยเนี่ยสนามหลวงนี่แหละครับ บางคนบอกผมว่ามาที่นี่ ช่อง สี่ห้าช่องนะเขาบอกว่าไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าปลอดภัยดีครับไม่ต้องกลัวครับ กาดของเราดูแลพี่น้องทุกคนทุกคืน
อืม
ไม่ได้นอนเลยครับแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไม่ต้องกลัวครับ มารวมพลังกันที่ท้องพระลานสนามหลวงนี่แหละครับมาเยอะๆนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลย
ช่องช่องไหนๆก็ไม่ปลอดภัยหรอกคุณประชา
เอาทำไมล่ะคะ
ต้องช่องสิบสามสยามไทย
ปลอดภัยที่สุดนะคะ
ปลอดภัยนะปลอดภัยเพราะว่าถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชมกันทั่วเพราะช่องอื่นนะเขาไม่ปลอดภัยเขาจึงปิดไง
ใช่ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่อาจารย์
ช่องเรานี่ปลอดภัยเลยเปิดให้ดูไง
ค่ะ เราก็เลยเปิดให้เห็นกันหมดนะคะให้ดูกันหมด
ก็เห็นหมดนะฮะเห็นหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ข้อมูลก็ให้ไปแล้วก็แต่ละท่านอย่างที่คุณปรมัตถ์บอกว่าเราฉลาดใช่ไหมพี่เรามีสมองเราก็นำข้อมูลที่ได้จากการปราศัยนะคะหรือว่าจากการพูดคุยของวิทยากรทุกๆท่านที่ขึ้นมาบนเวทีนี้นำไปคิดแล้วก็ไปตัดสินใจนะคะว่าเราจะเลือกอะไรวันนี้คุณปรมัตถ์ตอบได้หรือยังว่าเลือกอะไรคะ
ผมเลือกประเทศชาติครับ
อืม
แล้วก็เลือกอองค์ของเรานี่ที่ผมมาร่วมนี่ก็คือพวกเรารักในหลวงใช่ไหม ทำเพื่อเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราใช่ไหมครับเราทำเพื่อพี่น้องทั้งประเทศเลยครับถ้าเราทำสำเร็จทุกคนได้ได้อย่างที่เราทำนะครับ ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะให้กับคุณปรมัตถ์นะคะรวมไปถึงอาจารย์สุทธิด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก่อนจบก่อนจบก่อนจบนะเพื่อเป็นสิริมงคลของพวกเรานะก่อนจบเนี่ยก่อนนอนก่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
เราต้องสวดมนต์นิดหน่อย
ค่ะ
นะ ทุกคนตั้งจิตให้ดีๆนะครับตั้งจิตให้ดีๆ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็นึกถึงสิ่งใดที่ท่านอยากได้ท่านก็จะได้ตามนั้นนะครับอ้าวทุกคนพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้บารมีของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงคุ้มครองพวกเรา ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ชัยชนะแล้วทุกคนก็มีชีวิตที่ เจริญรุ่งเรืองนะตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านสุทธิผลสวัสดิ์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาฟังทั้งวิทยากรซึ่งท่านก็มาเป็นเกียรติให้กับเวทีของเราหลายครั้งแล้วนะคะและที่สำคัญค่ะสิ่งสำคัญคือเราได้ฟังจาก ประชาชนคนไทยซึ่งเขาเป็นหนึ่งเสียงนะคะ ถามคนทางบ้านหรือว่าท่านที่ยังอยู่แล้วก็ให้กำลังใจผ่านโทรทัศน์ก็ดีผ่านวิทยุก็ดี จะทนนิ่งดูดายที่จะให้คนกรุงเทพหรือคนไทยทั้งชาติส่วนหนึ่งออกมาทำหน้าที่แทนท่านจริงหรือคะส่วนตอนนี้ก็เราจะต้องไปพบกับ กลุ่มต่อไปนะคะที่เมื่อสักครู่จริงๆได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วค่ะแต่ว่าพัชชาจะเรียนเชิญขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ มา กันนะคะบนเวทีนี้ค่ะเรียนเชิญกลุ่มเครือข่ายผู้เดือดร้อนน้ำมันแพงเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ อ้าวหายหายไปไหนซะแล้ว เครือเครือข่ายคะ ค่ะเรียนเชิญอ๋อนู่นอยู่ด้านหลังค่ะอ่ะเราขอเสียงปรบมือเชียร์จะได้เดินขึ้นมานะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวนะคะต้องรอสักนิดนึงนะคุณต๋องสหายต๋องสหาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขึ้นมาอีกรอบขออนุญาตนะคะ
อืม
พอดี เอ่ออยากจะมาเล่าบรรยากาศ
บรรยากาศอะไร
พอดีมีพี่ๆหลายท่านว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เอ่อที่กลุ่มหน้ากากขาวหรือหน้ากากวีเนี่ยนะคะไปที่หน้าทำเนียบรัฐบาลประตูสาม
ค่ะ
ว่าบรรยากาศเป็นยังไง พอดีว่าตัวเองเนี่ยวันนี้ก็ไปเหมือนกันก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า
อืม
บรรยากาศวันนี้เนี่ยนะคะมีสัตว์สี่เท้าเต็มไปหมดเลยค่ะ
เอ๊ะตัวอะไรคะ
นั่นแหละค่ะ
สัตว์สี่เท้าสุนัข
ตัวนั่นนะตัวอะไรนะคะ
อ๋อ ข้างหลังชัดมาก
อ๋อค่ะพี่น้องก็จะรู้กันนะคะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละค่ะ
ก็แล้วก็ยังมี
มาทำอะไรอะคะ
เขาบอกอย่างนี้
มาแลบลิ้นแผลบ
ไม่ไม่เขาไปเชิญพี่ปอดพี่ปอดหรือพี่อะไรนะ
ๆที่ปอดแหก
เออเออ
ค่ะ
หนูก็จำชื่อแกไม่ได้นะเขาบอกพี่พี่อะไรที่ปากเขาไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อ ค่ะที่พูดจาก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
อ่าก็บอกเชิญออกไปได้แล้วไม่ไม่สมควรกิริยาแบบนี้ไม่ดีอันนั้นอันนั้นคือฟังจากพี่
ค่ะ
พี่อะไรนะที่เขาไปรำฉ่อยอ่ะ
อ๋อค่ะ
มีร้องฉ่อยด้วย พี่อะไรนะมาหรือยังครับพร้อมหรือยังเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าคนที่ไปวันนี้นะคะหลายสื่อ ออกมาบอกว่าเป็นคนกลุ่มเดิมๆแต่
หรอ
วันนี้ก็เลยไปดูว่ากลุ่มเดิมหรือเปล่าไม่ใช่เลย
ทำไมอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ถ้ากลุ่มเดิมมันก็แค่คนสองสามร้อย
ค่ะแต่วันนี้
แต่วันนี้หกถึงเจ็ดร้อยคนนะคะพี่น้อง
โอ้
เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าคนกลุ่มเดิมกลุ่มเดียวมันจะไปเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะคะถ่ายรูปเป็นพยานหลักฐาน
ค่ะ อืม
แล้วก็นักข่าวหลายๆท่านหลายสำนักก็มาทำข่าวกันเยอะมากค่ะวันนี้ แต่ไม่ทราบว่าท่านจะออกอากาศหรือเปล่านะคะไม่ทราบว่าท่านจะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข่าวนี้ด้วยไหมอันนั้นเราไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นตอนนี้เครือข่ายมาถึงข้างๆเวทีแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ขอเรียนเชิญอีกสักครั้งนะคะกลุ่มเครือข่ายผู้เดือดร้อนน้ำมันแพงเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ และดิฉันก็ต้องขอตัวลงเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็เรียนเชิญอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าทางเครือข่ายค่ะก็จะมามอบนะคะเงินให้กับกลุ่มแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเพื่อที่จะสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ ในการที่จะปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะ ค่ะ ค่ะเรียนเชิญเลย
เครือข่ายผู้เดือดร้อนจากน้ำมันแพงเชียงใหม่นะคะ ขอสนับสนุนการทำงานของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินและสภาเกษตรกรจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะก็อาจารย์หม่อมจะลงไปก่อนเนื่องจากว่าจะเปิดเวทีนี้ให้กับเครือข่ายผู้เดือดร้อนจากน้ำมันแพงเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวหนูยืนทางนี้ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านพี่น้องที่อยู่ในที่ ชุมนุมนี้นะคะ ก่อนอื่นพวกเราต้องเรียนให้ทราบก่อนนะคะว่าพวกเรามาจากเชียงใหม่เป็น